สวัสดีครับผมจ่าบอยเจวีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับรถโอ้โหนี่เลยครับผมจุดวัตถุประสงค์ที่ผมกลับมาเชียงรายรอบนี้ก็คือไอ้เจ้าตั๊กแตนยักษ์ตัวนี้ครับเดี๋ยวได้เจอกันแน่นอนครับช่วงนี้ไปอุ่นเครื่องก่อนไปเลย นี่ครับหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานนะประมาณ สามถึงสี่ ปีได้นะครับ โอ้โหเจ้าทรานฟอร์มเมอร์ตัวนี้นะครับโอ้โหยังอยู่เรามาลองเอาโวฮันมันดูดีกว่าครับว่ามันยัง มีชีวิตอยู่หรือเปล่าเอาไป ได้เลย ดูครับน้อง อ่ะ อีกนิดนึง เอ้ย อ่ะช่วงหน่อยแล้วกัน อ่ะช่วงหน่อย อึ๊บ เอ้ย ครับ ไม่ไม่ไม่ หายไปไง เดี๋ยวเช็คกันนะครับไม่ได้สตาร์ทนาน เดี๋ยวต้องเอาน้ำมันล่อนิดนึงครับ มันล่อก่อน เพราะเมื่อเช้าผมน้ำมันล่อติด น้ำมันล่อก่อน นี่เลย ปึ๊บ เอาละ มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกือบจะมาแล้วครับ รออีกหน่อย ชุบ ไม่ติดกูเผานะ เออ เช้าติดอยู่ครับเช้า เล่น ครับน้องแถว มามาดูกัน เอา มัน มา มาสิมาสิ มา ล่อน้ำมันใหม่ครับพี่น้อง ไม่ให้ติดเครื่องนานครับ นี่เลยครับเดี๋ยวเราเจอกันแน่นอนครับ นี่ครับเจ้าทรานฟอร์เมอร์ผมนะครับ มาดูกันเลยว่า มันมันขนาดไหนเดี๋ยวจะไปเจอที่ พุทธมณฑลสายสี่เราครับผม เดี๋ยวตอนนี้เอามาล้างก่อนนะครับยังไม่ได้ล้างเลย ไม่ได้อาบน้ำนานนี่เลย ยังไงแล้วทรานฟอร์เมอร์ยักษ์ รถตะลุยไล่ อ่ะเดี๋ยวผมพาเจ้าทรานฟอร์เมอร์ตัวนี้ไปอาบน้ำอาบท่าก่อนนะครับ ไม่ได้อาบน้ำมาสี่ปีแล้ว <laughs> นี่เลยครับ เอาจอทิ้งไว้ ไม่มีใครทำอะไรมันก็เลยจะเอาไปใช้ เดี๋ยวมาติดตามตอนต่อไป ผมพามันพาผมไประเบิดฮาแน่นอนครับ ระเบิดความฮาแน่นอนในเร็วนี้นะครับ เจ้าตัวทรานฟอร์เมอร์ตัวนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม